ปกติผมมักใส่อันนี้เด้อครับพี่น้องครับ ทัพพีอันนี้ โอ้โห สุดยอด มะเขือเทศมันก็สิออกรสชาติเปรี้ยวจักหน่อยพี่น้องครับ นี่ ไปครับ ผักชี รากผักชี แต่ว่าบ่เผ็ดถึงใจข่อยพี่น้องครับ บ่เผ็ดถึงใจเฮากะใส่พริกลงไปอีกพี่น้องครับ อื้อหือ ควันไหม ใส่ลงไปเนี่ย พริกกับพริกสด มีกะพงกะเพรา มี เขาเอิ้นหยัง หอมเปรย์บ่ หอมเปรย์ บางคนก็เอิ้นผักชีฝรั่ง ใส่ลงไป หอมพี่น้อง ใส่กะเพรานำ อันนี้ก็แสบตาแล้วพี่น้องครับ ควัน เพื่อนเราบ่ไปทางอื่น ควันก็ได้เนาะ ก็จะหาพัดวี อู้ เฮ็ดไปพร้อม แสบตาครับ ควันพี่น้องครับ พูดนะ โอ้โห เบิ่งตอนพี่น้อง น้ำหูน้ำตาออกปะนี่ อะไรอาวรณ์ ต้นหอม อันนั้น อันนี้ไห้นี่บ่ได้ไห้ให้ผู้ใดเด้นี่ ไห้ไฟนี่ ควันเข้าตา <laughs> นี่ ลงไป อุ้ย เหี่ยวก็มีตัวนี้ เหี่ยวขึ้นหน้าไปแท้ โอ้โห คักแน่ เนี่ย ใบกระเพรา รูดลงไปเลย นี่ ว้า สุดยอด ลองมือบ่ได้ล่ะ มันอยู่ใกล้ๆ จังซี่พี่น้องครับ เฮ็ดกับข้าวดอกควันเข้าตานี่ โอ้ย ไห้คัก